หมู่หนึ่ง ห้าดอกจ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆ นะคะพี่น้อง ยางนี่ต้องจุดยากันยุงด้วยค่ะพี่น้อง งั้นก็ต้องทา ไม่งั้นยุงหลายแฮงค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บยางค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกพอดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สาวลินดามาเก็บขี้ยางค่ะ มื้อนี้ก็พ้อเห็ดปวกพอดีพี่น้อง จะได้ก็ไปลุ้นนำกันค่ะ ว่าจะได้หลายปานใดเนาะ ค่ะ จะได้ไปรับชมนำกันเลยค่ะ สาวลินดามาเก็บยางค่ะ เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อค่ะพี่น้อง นี่ก็พ้อเห็ดปวกแล้วค่ะ มาฮอดสวนก็พ้อค่ะพี่น้อง นี่ก็มาเก็บยางไปเคบเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกหลายมื้อค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่พ้อเด้อพี่น้อง เมื่อวานตอนแลงๆ สาวลินดามาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ บ่เห็นบ่มีจ้ะ มีหมู่เดียวเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดบ้านละ มื้อนี้ก็หลังจากมาได้ทำบุญเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปวันอาสาฬหบูชาพี่น้อง ไปใส่บาตร ไปทำบุญมากะ เลยมาเก็บยางต่อค่ะ ฝนก็เพิ่งเซาเด้อค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกแฮงแฮงเมื่อคืนนี่ พ้อเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกหมู่ใหญ่เนาะ ไปเก็บนำกันค่ะ กำลังขึ้นก็มีเด้อพี่น้อง น้อยๆ ก็มี มื้อนี้ก็มาเก็บยางค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกพอดีค่ะ เก็บยางไปขายค่ะมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง พายุมาเนาะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ พี่น้อง ดอกมีแต่งามๆ ค่ะ ดอกงามอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทั้งอวบแฮง กำลังขึ้นใหม่ๆ เนาะ นี่ก็อวบแฮง พุ่นนะพี่น้องค่ะ นี่นะแม่จ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆ หันตาลินดาเหยียบไปแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง มาในป่ายางนี่ต้องจุดยากันยุงด้วยค่ะพี่น้อง งั้นก็ต้องทา ไม่งั้นยุงหลายแฮงค่ะ ยุงเต็มหมดเลยค่ะตัวนี้ พี่น้อง นี่ก็แม่นจ้ะ ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง สี่ดอกเฮียงกันเลยพี่น้อง ดอกจุ่มๆ แกงแซ่บค่ะดอกนี้ มื้อนี้ก็ว่าจะเฮ็ดเมนูผัดค่ะพี่น้อง ผัดใส่กะเพราด้วยจ้ะ เพราะว่าแซ่บ ดอกหนึ่งนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้กันนะคะพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกแม่งามอีหลี โอ้ย ดอกแม่พี่น้อง งามสุดดอกเลยจ้ะ อยู่ตามพงเนี่ย พ้อเห็ดปวกค่ะพี่น้อง บ่ได้ถือเสียมมาค่ะ บางหัน ย่างมาเบิ่งพี่น้อง เอาเห็ดปวกอีกพี่น้อง หากยาวอีหลี แม่นเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สองดอก หอยกิน พ้อเห็ดปวกค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่ง ห้าดอกจ้ะ ดอกกำลังขึ้นใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง งานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ได้เห็ดปวกเคิ่งตาค่ะ มื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินจ้ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ